สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับผม วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเก่าเช่นเคย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงในการรับชมคลิปนะครับผม แล้วก็ กดไลค์กดถูกใจนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ตัวจริงและตัวยงนะครับ ขอบคุณ สี่พัน กว่าซับแล้วนะครับผม โอ้ยสุดยอดมากเลยนะครับ เดี๋ยว วันนี้คลิปนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ เรื่อง ของตลกเหมือนเดิมเนาะเป็นตลกคาเฟ่ยุค เก้าสิบ ยุค แปดสิบ หรือ ยุคไหนก็แล้วแต่นะครับผม ถ้าคนที่ดูตลกเนาะจะนึกถึงบุคคล บุคอีกหนึ่งบุคคลเลยที่จะต้องทำให้ตลก ได้เล่นได้ดำเนินการเล่น แสดงอย่างงุ้นอย่างนี้นะครับนั่นก็คือตัวปูนะครับ ตัวปูในที่นี้นะครับหมายถึงคนที่ ควบคุมนะครับคนที่ คอยเบรกมุกเบรกเพื่อนนะครับคอยขัดมุกขัด มุกที่ ทีมงานนะครับแสดงหรือแม้กระทั่ง เขาเรียกว่าอะไร ดำเนินเรื่องนะครับ หรือจะเป็นคนขึ้นมาคนแรกนะครับถ้าเล่นเป็นเรื่องเป็นละครนะครับหรือแม้กระทั่งเล่นเกร็ดลอยนะครับก็จะ เป็นคนนำเรื่องนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับคือความจำนะครับความจำของตัวปูนี้ต้อง ค่อนข้างที่จะต้องดีเลยเนาะเพราะว่า ต้องจำหลายๆตัวนะครับตลกบางคณะก็มี ห้าหก ตัว ห้าหก คนนะครับบางคณะสี่คนต้องจำแต่ละคนนะครับว่าใครเล่นยังไงเลยปูไปให้เล่นนะครับ แต่ก็มีบางคณะที่ไม่มีตัวปูเนาะแต่ก็น้อยนะครับน้อยผมเชื่อว่าน้อยมากนะครับตั้งแต่ผมเล่นตลกมานะครับสัมผัสมาก็ตัวปูจะมีเกือบทุกคณะนะครับก็เดี๋ยววันเนี้ย เราจะมาพาทุกท่านมาดูนะครับ ตัวปูแบบระดับตำนานเลยเนาะหลายๆท่านหลายๆคนนะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์นะครับเป็นรุ่นพี่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นพี่ผมหมดเลยเนาะเป็นรุ่นอาจารย์อย่างเงี้ยเราจะมาดูกันว่า ตลกที่เป็นตัวปูนะ นะครับนึกถึงใครได้บ้างนะครับคนไหนปู อะไรยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ เล่าให้ฟังด้วยเนาะว่า ชื่ออะไรใครยังไงอยู่คณะอะไรประมาณไหนอืมโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เสียเวลานะครับผมอ่ะจัดไปสักหนึ่งมุกเนาะ ไปไปพบกันเลยครับผมกับ ตัวปูในตำนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับผม อาจารย์จุ๋มจิ๋มเข็มเล็ก หนึ่งในตำนานตลกคณะซุปเปอร์โจ๊ก ตั้งแต่ยุคแรกนะครับ จนกระทั่งแกได้ออกมาทำทีม ซุปเปอร์โจ๊กนะครับ ในนาม ทีมที่ชื่อว่าจุ๋มจิ๋มซุปเปอร์โจ๊กนะครับ ซึ่งเป็นตัวปู ระดับตำนานอีกหนึ่งคนนะครับ อาจารย์จุ๋มจิ๋มนี้ปูให้กับลูกทีม เล่นนะครับ ลำดับแรกเลยเนาะ ก็จะมีตัวปูอยู่สองคนสามคนนะครับรองลงมาจาก อาจารย์จุ๋มจิ๋มนะครับ ก็เป็นทั้งหัวหน้าทีมนะครับแล้วก็ควบคุม ในการเล่นนะครับ ปูมุกนะครับ อาจารย์จุ๋มจิ๋มนี้จะเก่งในเรื่องลูกอำเพื่อนนะครับอำทีมงานนะครับ ถ้าท่านใดที่เคยดูเนาะหรือเคยดูใน YouTube นะครับ หรือว่าดู ในม้วนวิดีโอนะครับ สมัยก่อนนะครับแกครบเครื่องนะครับได้ทั้งปูได้ทั้งดิ้นนะครับดิ้นก็ได้ปูก็ได้นะครับผม มาดูท่านต่อไปเลยนะครับผม นี่ก็อีกหนึ่งตำนาน ตลกตัวปูนะครับซึ่งในวงการตลกหรือว่าใครๆก็รู้นะครับว่าอาจารย์ยาวอยุธยานะครับผม ก็เป็นหนึ่งในตัวปู นะครับ ก็จะสังเกตว่าแก ไม่ค่อยดิ้นนะครับไม่ค่อยออกมาดิ้นเนาะ ตั้งแต่สมัยอยู่รวมดาวนะครับรวมทีมกับ ทีมงานเก่านะครับทั้งอาจารย์ยอดนครนายกทั้ง นายโยง เชิญยิ้มเนาะตั้งแต่ยุคก่อนนะครับแกก็ปูมาตลอดครับตั้งแต่เคยอยู่กับ ป่าเทพเนาะตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับ จนกระทั่งมาทำทีม เป็นของตัวเองนะครับในนามที่ชื่อว่าตลกคณะยาวอยุธยานะครับแกก็ เป็นแนวสไตล์ปูเลยนะครับแต่งตัว รูปหล่อนะครับ ใส่สูท ประมาณนี้นะครับผมอาจารย์ยาวอยุธยานะครับทั้งปู ความจริงยุคแรกๆแกก็เคยดิ้นนะครับเคยเห็นอยู่นะครับนี่ก็คือลูกทีมแกเนาะตั้งแต่ยุค คาเฟ่รุ่งเรืองนะครับ ก็จะเป็นเห็นไหมใส่สูทผูกเนคไทนะครับลูกทีมก็จะแต่งตัวแบบธรรมดานะครับผมอืมอ่ะผ่านไปนะครับต่อมานะครับผมอาจารย์โน้ตเชิญยิ้มนะครับอาจารย์โน้ตนี่ ก็เป็นหนึ่งในตัวปูที่คุณภาพนะครับสุดยอดนะครับทั้งปูทั้งดิ้นนะครับความรู้ความสามารถ เอ่อเต็มเปี่ยมนะครับผมศักยภาพในการปูมุกนะครับเล่นมุกนะครับพาลูกทีมนะครับเล่น มุกตั้งแต่ยุคเชิญยิ้มนะครับแกก็ ปูมาตลอดนะครับปูมาเรื่อยนะครับ จนมาทำทีมเป็นของตัวเองนะครับอาจารย์มุอาจารย์โน้ตจะ โดดเด่นในเรื่องการ ส่ง ลูกน้องนะครับส่งลูกทีมเนาะส่งให้แล้วก็ให้ลูกทีมไปตบมุกเองนะครับแกจะเป็นตลกแนวส่งดันนะครับดันลูกทีมนะครับอาจารย์โน้ตนี่สุดยอดนะครับ ผมยังชื่นชอบนะครับวิธีการเล่นวิธีการปูนะครับคำพูดต่างๆนานา คมกริบเลยนะครับผม วิธีการ ช็อตมุกนะครับนี่นะตั้งแต่ยุคเชิญยิ้มยุคอวกาศนะครับ จะเห็นว่ามีทั้ง พี่เจเลเนาะพี่ชูศรีนะครับอาจารย์อ้วนนะครับเสื้อแดงขวามือสุดนะครับอาจารย์เป็ดนะครับอาจารย์ศรีหนุ่มนะครับนี้ในยุคที่ ตอนนั้นอาจารย์อ้วนก็ ปูด้วยนะครับ อ่าอ่ะมาต่อกันเลยนะครับไหนๆก็พูดถึงอาจารย์อ้วนนะครับอ้วนเชิญยิ้มนะครับนี่คืออาจารย์อ้วนเชิญยิ้มยุค เชิญยิ้มยุคอวกาศนะครับของแท้เลยนะครับอาจารย์อ้วนนี่ก็เป็นตัวปูนะครับ เป็นตัวปูรองมาจาก อาจารย์โน้ตเลยนะครับเพราะว่าถ้าอาจารย์โน้ตดิ้นนะครับอาจารย์อ้วนก็จะ ออกมาปูนะครับเป็นตัวปูนะครับดิ้นได้ปูได้นะครับตลก เอ่อถ้า เป็นยุคสมัยก่อนนะก็ คือจะต้อง รอบด้านนะครับผม ก็จำเก่งนะครับตัวปูนี้จะต้องจำมุกเพื่อนๆเก่งนะครับนี่สมัยยุคเเชิญยิ้มยังไม่ได้แยกออกจากกันนะครับมีทั้ง อาจารย์ศรีหนุ่มนะครับพี่ชูศรีนะครับอาจารย์โน้ตอาจารย์เป็ดอยู่รวมกันนะครับ ซึ่งอาจารย์อ้วนก็เสียชีวิตไปตั้ง โอ้ยี่สิบกว่าปีแล้วมั้ง น่าจะปีประมาณสามสิบ ปลายครับสามสิบเจ็ด สามสิบแปดหรือประมาณนี้แหละ ทีมงานยุคนั้นแข็งแกร่งนะครับนี่ก็อยากให้ หลายๆท่านรำลึกนึกถึงเนาะ อาจารย์อ้วนนะครับแต่ผมก็เรียกอาจารย์นะเพราะว่าตลกรุ่นครูนะครับเห็นไหมนี่อาจารย์อ้วนคนแรกนะครับอาจารย์โน้ตอาจารย์ศรีหนุ่มอยู่ข้างหลังอาจารย์เป็ด นะครับนี่ก็คือเชิญยิ้มนะครับผม คนต่อมาเลยครับผม พี่เล็กเชิญยิ้มนะครับคนนี้ โอ้หนึ่งในตองอูเลยนะครับตัวปูถ้าใครได้รู้จักนะ ใครๆก็พูดถึงนะครับตัวปูของตลกคณะสีหนุ่มเชิญยิ้มนะครับตลกคณะอาจารย์สีหนุ่มเนาะเป็นพี่เล็กนะครับจะเป็นตัวตัวหลักในทีมนะครับหมายถึงตัวปูนะ ตัวปูมุกนะครับไม่ว่าจะเล่นกับลูกทีมทีมงานนะครับไม่ว่าจะปูให้อาจารย์ชูศรีเอ้ยอาจารย์สีหนุ่มหรืออันนี้พี่เฉินเนาะที่ยืนคู่กันนะครับอันนี้ตอน ระยะหลังๆนะครับ ไปออกรายการทีวีด้วยกันเนาะซึ่ง ถ้าเป็นตลกยุค เก้าสิบ ก็ประมาณนี้เนาะตามรูปภาพนี้เลยนะครับ พี่เล็กนะครับพี่หยองนะครับพี่อุ นะครับตั้งแต่สมัยอยู่กับ อาจารย์ศรีหนุ่มเชิญยิ้มนะครับพี่เล็กนี่ปูเก่งนะครับร้องเพลงก็เพราะร้องเพลงก็เก่งนะครับปูตลกแบบ ครบครันเลยนะครับแบบ เอ่อคอยเบรก มุกเบรก เพื่อนนะครับเวลา จะเล่นมุกอะไรต่างๆนานาเนาะเพราะว่าพี่เล็กเนี่ยจะเป็นคนที่คอยกำหนดนะครับตัวปูก็แบบนี้แหละครับตัวปูของทีมงานตลกนะครับจะคอยควบคุมทีมงานนะครับทุกๆคนนะครับแล้วก็ความจำนี้จะต้อง น่าจะเป็นเลิศนะเพราะว่าต้องจำ เพื่อนๆในทีมงานหลายๆคนเนาะ อืม พี่เล็กเนี่ยอีกยุคยุคหนึ่งก็มาร่วมทีมกับพี่พี่หนูนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นพี่หนูคลองเตยแล้วนะคะหลังจากที่พี่หนูแต่ก่อนเป็นพี่หนูเชิญยิ้มเนาะที่อยู่กับอาจารย์เป็ดนะครับแล้วก็มาเป็นยุคหลังนะครับ พี่หนูก็จะออกมาทำทีมนะครับผม คนต่อมาเลยครับผม คนนี้นะครับพี่นุ้ยเชิญยิ้มนะครับพี่นุ้ยนี่ก็ตลก หนึ่งในตัวปูที่อัจฉริยะนะครับได้ทั้งดิ้นและได้ทั้งปูนะครับพี่นุ้ยนี่ ผมยอมรับเลยเนาะความสามารถแกนี่ สูงส่งนะครับความจำดีพี่นุ้ย นะครับเป็นตลกที่ ปูมาตั้งแต่ยุคนี่นะครับอยู่ตลกคณะ ซุปเปอร์บอยนะครับอยู่กับ พี่ชูศรีเชิญยิ้มนะครับนี่ตั้งแต่พี่นุ้ย สมัยเป็นวัยรุ่นนะรุ่นรุ่นเลยเนาะ ปูได้ทุกอย่างนะพี่นุ้ยเนี่ยผมยอมรับเลยว่าแก ตลกตัวปูนี่มันก็ถามว่าไม่ บางคนไม่ได้โดดเด่นมากนะเท่ากับตลกตัวดิ้นนะถ้าตัวดิ้นเนี่ยจะ เอ่อไม่ไม่ต้องอะไรมากบางทีก็เอ่อ โดน เจ็บเป็นตัวเจ็บบ้างนะครับ บางทีดิ้นจนมีชื่อเสียงก็มีนะครับตัวปูนี่ก็ ก็ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันแต่ยุคหลังๆปัจจุบันนี้ก็สุดยอดแหละนะครับคนต่อมาครับผมพี่โป้งเหน่งเชิญยิ้มนะครับ พี่โป้งเหน่งเชิญยิ้มนี่ก็ เป็นตัวปู ระดับหนึ่งเลยนะครับ ในวงการตลกนะครับแกปูได้ดิ้นได้นะครับ ความสามารถ ล้นเหลือเลยนะครับผม ตั้งแต่สมัยนี่นะครับอยู่กับอาจารย์เพชรดาราฉายนะครับ แกอยู่กับหลายคณะเนาะพอยุคนั้นที่อยู่กับอาจารย์เพชรเนาะก็เป็นตัวปูหลักนะครับ แล้วก็มาอยู่กับคณะชวนชื่นคณะพี่แป๋วบ้านโป่งอะไรพวกนี้นะครับแกก็จะเป็น คือ แกจะดิ้นได้ปูได้นะครับพี่โป้งเหน่งเนี่ย ตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะครับร้องลิเกนะครับเพราะว่าแกเป็นน้องชาย ลิเกดังด้วยนะ ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ ก็รำลึกนึกถึงแกนะครับพี่ โป้งเหน่งนะเพราะว่าแกได้เสียชีวิตไปนะครับด้วย เป็นหลายโรคเนาะป่วยนั่นแหละ นี่นะครับแต่อาจารย์เพชรดาราฉายนะครับ คนที่ควบคุมอาจารย์เพชรดาราฉายได้นี่ก็ต้อง เอ่อชุดแรกๆนะชุดเก่าๆนะครับตั้งแต่พี่ปงหนิง นะครับพี่บ๊อบสกอร์เปียนนะครับพี่นกเชิญยิ้มน้องนกเชิญยิ้มเนาะก็จะควบคุมอาจารย์เพชรได้ ดีมากเลยนะครับผม พี่ปงหนิงแกก็ รับงานทุกๆงานนะตั้งแต่เล่นละครนะครับภาพยนตร์นะครับรายการทีวีนะครับรายการตลกนะครับประจำอยู่ที่ก่อนบ่ายเนาะประจำ กันเลยนะครับผมอ่ะคนต่อมานะครับผมพี่จเลเชิญยิ้มนะครับนี่ก็คือ ตลกตัวปูนะครับที่ใครๆก็รู้เนาะ ซึ่งพี่เจเลนี่ก็ประจำการอยู่ตลกคณะเชิญยิ้มนะครับตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะครับผมตั้งแต่ยุคเชิญยิ้มแรกๆเลยนะครับก็ เป็นน้องชายนะครับอาจารย์โน้ตเชิญยิ้มเนาะเป็นน้องชายแท้ๆนี่แหละก็ได้รับการ ปูมุก นะครับให้กับทีมงานนะครับเป็นตัวที่ขึ้นมาเดินเรื่องก่อนนะ นะครับก่อนที่อาจารย์โน้ตจะขึ้นมานะครับก็มีพี่เจเลนี่แหละนะครับ ซึ่งก็ พี่เจเลนี่ความจำแกก็ดีนะครับความจริงแล้วแกความจำดี นะวิธีการปูมุกต่างๆนานานะครับอยู่กับอาจารย์โน้ตก็สมัยนั้นก็คือก็ช่วยกันปู นะครับต่างต่างคนต่างช่วยกันปูนะครับ อย่างที่บอกนะครับนี่ก็เป็น ทีมงาน เชิญยิ้มยุค อวกาศนะครับผม นะครับพี่เจเลที่คู่กับอาจารย์โน้ตนะครับ ก็คือ ประสบการณ์สูงนะครับพี่เจเลนะครับผม อ่ะ คนต่อมาเลยครับผม พี่ใจแอนเชิญยิ้มนะครับผมซึ่งบุคคลทั่วไปจะรู้จักในนามพี่ใจแอนเชิญยิ้มแต่ความเป็นจริงแล้ว แกชื่อ ต่ายนะครับ วงการตลกก็จะเรียกกันพี่ต่ายนะครับพี่ต่ายใจแอนหรือว่าพี่ต่ายเชิญยิ้มนะครับเป็นตัวปูอีกหนึ่ง ตัวปูที่ โอ้โหรับบทบาทในการปู ให้ทีมงานตลกหลายคณะนะครับไม่ว่าจะเป็นตลกคณะอาจารย์ดีดอกมาดันนะครับในยุค หนึ่งเลยนะฮะช่วงนั้นนะครับอยู่กับอาจารย์ดีดอกมาดันก็ปูยาวนะครับเล่นกับพี่โรเบิร์ตสายควันนะครับอาจารย์ดีนะครับ นี่นะครับแล้วก็มาอยู่กับพี่เต่าเชิญยิ้มก็มารับตำแหน่งตัวปู นะครับ ซึ่งพี่ต่ายนี่เป็นพี่ชายของพี่เต่าเชิญยิ้มเนาะจริงๆเขาเป็นพี่น้องกันนะครับมาอยู่ด้วยกันนะครับ จังหวะการปูของแกก็ สุดยอดเลยนะครับผมตลกสมัยนั้นเนาะ <coughs> อย่างที่บอกนั่นแหละตลกก็ เป็นธรรมดาก็ต้องปูได้ดิ้นได้เหมือนกันนะครับผม คนต่อมาครับ อาจารย์ทองเปียนะครับทองเปียซุปเปอร์โจ๊กนะครับคนที่เสื้อสีฟ้านี้เนาะอาจารย์ทองเปียก็เป็นหนึ่งในตัวปูตลกอยู่คณะซุปเปอร์โจ๊กยุคแรกๆนะครับผมตั้งแต่ อาจารย์จุมจิ๋มอาจารย์ดีดอกมาดัน หลายๆคนนะครับอาจารย์หม่อมเหยินรวมตัวกันนะครับนี่อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ ต้นต้นเรื่องเนาะของอาจารย์จุมจิ๋มนะครับก็จะเป็นตัวปูตัวตัวอันดับหนึ่งนะฮะหลังจากต่อมาก็จะเป็นอาจารย์ทองเปียนี่แหละที่คอยปูเรื่องนะครับ ในทีมงานซูเปอร์โจ๊กนะครับ เพราะว่าถ้า อาจารย์จุมจิ๋มดิ้นนะครับอาจารย์ทองเปียก็จะปูนะครับ ถ้า อาจารย์เปีย ดิ้นอาจารย์จุมจิ๋มก็จะปูนะอาจารย์เปียปูอาจารย์จุมจิ๋มก็จะดิ้นอะไรประมาณเนี้ยหลังจากนั้นก็ หลังจากที่อาจารย์จุมจิ๋มเสียชีวิตลงนะครับก็มารวมทีมเป็นซุปเปอร์โจ๊กนะครับใช้ชื่อว่าซุปเปอร์โจ๊กนะครับไม่มีคำว่าจุมจิ๋มนำหน้าก็ จะมาทำทีมนี่นะครับชุดประมาณนี้นะครับอาจารย์ทองเปียก็จะเป็นตัวปูหลักเลยนะก็จะมีพี่คมซุปเปอร์โจ๊กนะครับพี่ศรีบานพี่โปย นะครับ พี่พลพันลาวนะครับ พี่เป้าเสาชิงช้าคนที่นั่งข้างล่างนะซึ่ง ยุคนั้นก็ สุดยอดนะครับ คนต่อมาครับผม อาจารย์มนเมืองสุรินทร์นะครับนี่ก็ หนึ่งในตองอูตลกตัวปูของเมืองไทยเลยนะครับใครนึกถึงตัวปูต้องนึกถึงคนนี้ เป็นอันดับต้นๆเหมือนกันเนาะ อาจารย์มนเมืองสุรินทร์นะครับปูมาตั้งแต่ยุค อยู่ตลก คณะ จุมจิ๋มเนาะเพราะว่าสมัยนั้นแกอยู่จุมจิ๋มอยู่ซุปเปอร์โจ๊กอะไรมาก่อนนะครับแล้วก็ มาอยู่ตลกคณะเอ็ดดี้ผีน่ารักนะครับหลังจากที่เอ็ดดี้นายนายเอ็ดก็แยกย้ายมาจากซุปเปอร์โจ๊กเหมือนกันแล้วก็ตามกันมานะครับ อาจารย์มนเมืองสุรินทร์นี่เป็นตัวปูที่แบบ จังหวะนะครับในการปูนะครับตอนสมัยอยู่จุมจิ๋มก็แกก็ดิ้นด้วยปูด้วยเนาะ พอมาอยู่กับ อานาเอสนะครับนาเอ็ดดี้เนาะเอ็ดดี้ผีน่ารักแกก็ เป็นตัวปูหลักนะครับแกปูมาตั้งแต่ตลกคณะลอยฟ้านะครับ ตลก ระดับกลางๆเนาะ สมัยนั้นลอยฟ้าก็จะมีพี่ออสโฟเอสอยู่ด้วยเนาะมีอาจารย์เปียกปัตตานีนะครับตลกคนตัวเล็กนะ นี่นะครับยุคที่เอ็ดดี้ผีน่ารักโกตีผีน่ารักโกหรือว่าโกตีลำบอยนะครับยุคที่รุ่งเรืองนะครับ คนต่อมาครับผม อาจารย์แฉ่งช่อมาดันนะครับหรือว่าพี่แฉ่งช่อมาดันเนาะ หนึ่งในทีมงานตลก ยุคนั้นก็เป็น ทีมงานของคณะ ป่าเทพโพงามนะครับ ซึ่งก็มีพี่แฉ่งนี่แหละ ถามว่าตลกคณะป่าเทพมีตัวปูเป็นหลักไหมก็จริงๆก็ถ้าใครดูตลกเป็นก็จะมองว่าพี่แฉ่งเนาะเป็นตัวปูนะครับเป็นคนคอยเบรกมุกขัดมุกอ่าป่าเทพบ้างนะครับพี่หม่ำบ้างพี่น้อยบ้างนะครับก็ เป็นคนเดินเรื่องบ้างอะไรบ้างประมาณนี้เนาะ ตั้งแต่ยุคเริ่มต้นนะครับแล้วก็จนแกออกมาทำทีมนะครับเป็นของตัวเองเนาะ ตลกคณะแฉ่งช่อมาดันนะครับแกก็รับบทบาทเป็น เอ่อเป็นหัวหน้าคณะด้วยแล้วก็ นำทีมส่วนมาก แกก็ได้รับประสบการณ์มาตั้งแต่ ยุคแรกๆของ ตลกที่แกร่วมทีมเนาะกับการเป็น ตัวเดินเรื่องนะครับ พอมาทำทีมเองก็ก็ต้องดำเนินการปูเองนะครับปูเรื่องเองปูให้ทีมงานให้ลูกน้องอ่าได้ออกมาเล่นนะครับ ก็ตามบทบาทตามหน้าที่นะครับผม คนต่อมาครับผมคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนาะพี่ออส บางท่านหลายๆท่านอาจจะจำแกไม่ได้แล้วนะครับเป็นหนึ่งในสมาชิกของตลกคณะโย่งพิษณุโลกนะครับอาจารย์โย่งเชิญยิ้มนี่แหละสมัยก่อนเป็นอาจารย์โย่งพิษณุโลกนะครับพี่ออสนะครับออสราชลีนะครับ คือฉายาแกก็คือออสซอสพริกนะครับอืมซึ่งแกจะเอา ขวดซอสมาทำเป็น ขวดเหล้านะเมาเมาซอสพริกอะไรเงี้ยนะครับนี่ก็นพวงนะครับ นพวงแล้วก็ พี่ออสเนาะสมัยนั้นนะครับเป็นตลกคณะโย่งพิษณุโลกนะ แล้วก็มาเป็นโย่งเชิญยิ้มตอนหลังนะครับพี่ออสนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวปูนะครับทั้งดิ้นทั้งปูนะครับได้หมดนะครับพี่ออสนี่มีความสามารถ เยอะนะครับ อ่ะคนต่อมาเลยครับพี่ตี นะครับพี่ตีดอกสะเดานะครับ หรือว่า ฉายาแกก็พี่ตีหน้าขาวเนาะในยุค ตลกคาเฟ่ลุงเรืองนะครับพี่ตีดอกสะเดานี้ก็เป็นหนึ่งในตัวปูประจำทีมงานของอาจารย์เด๋อดอกสะเดานะครับเป็น ตัวเล่นที่จะต้องเดินเรื่องนะครับขึ้นมา เดินเรื่องก่อนนะครับเพื่อจะนำลูกทีมมาเขาเรียกภาษาตลกเรียกว่าตีป่านะมาตีป่าให้แขกมาร่วม สนุกกับทีมงานก่อนนะครับผมก็ พี่ตีเนี่ย นะ ที่อย่างที่ผมบอกพี่ตีหน้าขาวนะครับเคยลงไปในคลิปเอกลักษณ์นะครับ กับพี่สังดอกสะเดาสองภาพนี้เนาะยุคนั้นก็ตลกคณะอาจารย์เด๋อดอกสะเดาก็ โอ้โหแต่งตัวก็จะต้องใส่สูทประมาณนี้เนาะผมว่า เกือบเกือบทุกงานนะครับไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่เป็นอัดวิดีโอเป็นออกรายการทีวีนะครับ พี่ตีนี่ก็จะความจำดีนะครับ เป็นความความจำนี่แกสุดยอดเลยนะครับแกเป็น ลูกพี่ลูกน้องกับ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับ คุณพี่เอกพจน์วงนาคด้วยเนาะ สมัยนั้นก็ อยู่กับอาจารย์เด๋อนะครับมานมนานแล้วก็ไม่ไปไหนด้วยนะครับ ก็ อยู่มาตั้งแต่เริ่ม เริ่มต้นนะครับจนมาร่วมรายการก่อนบ่ายด้วยกันนะครับอยู่กับอาจารย์เด๋อประจำนะครับผม อ่ะ มาพบท่านต่อไปเลยนะครับอาจารย์แดนบุรีรัมย์นะครับอาจารย์แดน บุรีรัมย์นะครับเป็นตลกหนึ่งใน ทีมงานรวมดาวเนาะมีนะอาจารย์ศรีแพร นะครับอาจารย์ตุ้ยตุยนะ อาจารย์ยอดนครนายก นะครับสมัยนั้นนะซึ่งอาจารย์แดนบุรีรัมย์เนี่ยก็ ยุคแรกๆนะครับเคยร่วมทีมตลกคณะ ป่าเทพโพงามนะครับซึ่งแกก็ จะรับบทบาทในการ ปูมุกคู่กับ พี่แฉ่งนะครับพี่แฉ่งช่อมาดันนี่แหละนะครับแล้วหลังจากนั้นแกก็น่าจะมาอยู่กับลมดาวแล้วก็ออกมาทำทีมตลกคณะแดนบุรีรัมย์นะครับซึ่งแกก็จะรับหน้าที่ เหมือนเดิมเหมือนเคยท่านใดที่มาเป็นหัวหน้าคณะนะครับก็จะออกมา ปูเองเนาะถ้าจริงๆแกมีตัวปูประจำ คณะแกนะครับ พี่ต้นเนาะ พี่พี่ดำพี่ดำขออภัยนะนะคนคนที่เสื้อขาว คนยืนตรงกลางนะครับส่วนผู้หญิงก็เป็นพี่แป๋วนะครับ นะครับ นั่นแหละคนที่ตัวปูอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งผมจะพูดรวมๆไปกับของอาจารย์แดนเลยนะครับผม อ่ะ ต่อมานะครับตัวปูคนนี้นะครับซึ่งหลายๆท่านอาจจะไม่รู้จักเนาะ พี่วัดนะครับพี่วัดดาราฉายนะครับเสื้อสีชมพูนะครับพี่วัดนี่ก็เป็นหนึ่งตัวปูที่เก่งนะผมว่าในความรู้สึกผมแต่แกไม่ได้มีชื่อเสียงแค่นั้นเองแกอยู่ตลกคณะเพชรดาราฉายนะครับอาจารย์เพชรดาราฉายตั้งแต่ยุคโหยุค น่าจะเป็นยุคสองเนาะถ้ายุคแรกๆก็จะเป็น เอ่ออาจารย์ โก้สุโขทัยนะครับที่ปูนะครับ นี่แหละครับ ที่ผมพูดว่าอาจารย์โก้นะครับ โก้สุโขทัยนะชุดดำๆนะครับขออภัยภาพอาจจะไม่ชัดเนาะเพราะว่ามันเป็นวิดีโอยุคแรกๆนะครับ ภาพมันจะไม่ค่อยชัดแต่ว่าก็ นำมาให้กับ เอฟ ซี ได้ชมได้นึกถึงนะครับ ก็แกจะเป็นตัวปูตัวแรกๆยุคแรกๆนะครับที่คณะอาจารย์เพชรดาราฉายนะครับนะครับก็ ก็น่าจะทันกันนะครับพี่วัดนะครับ พี่วัดดาราฉายนะครับที่มาปูให้ ตลกคณะอาจารย์เพชรดาราฉายนะครับ พี่วัดนี่ความจำแกดีมากนะครับปูกระชับนะครับปูให้ ลูกทีมได้เล่นเล่นง่ายนะครับตัวปูระดับ หนึ่งของวงการตลกเหมือนกันนะครับซึ่งแกเสียชีวิตไปหลาย หลายปีแล้วนะครับน่าจะร่วมยี่สิบปีแล้วมั้ง นะครับไม่ได้ ผมเคยเคยเห็นตัวจริงแกอยู่เนาะ ในยุคที่แกออกมาทำทีมเองนะครับมาทำตลก คณะวัดดาราฉายเป็นของตัวเองนะครับผมอืม อ่ะ มาดูท่านต่อมาเลยนะครับนี่ก็อีกหนึ่งคนนะครับที่ไปอยู่ที่ไหนคณะไหนก็ต้องปูอย่างเดียวนะครับพี่เชษนะครับเชษเชิญยิ้มเนาะซึ่งเป็นตลกที่ไม่ได้มีชื่อเสียงนะครับ แล้วแต่เป็นตลกที่อยู่ในวงการมานมนานนะครับพี่เชษเชิญยิ้มเนาะซึ่งก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของนักร้องดังนะครับแสงสุรีรุ่งโรจน์นะครับเจ้าของเพลงหิ้วกระเป๋านะครับโอ้หลายๆเพลงนะครับ พี่เชษ ส่วนมากแกจะปูนะครับรับหน้าที่ ปูอย่างเดียวเลยนะครับผม ดิ้นก็ตั้งแต่สมัยแกอยู่ตลกคณะ สี่ดอกจิกหรือซูเปอร์เจ๋งอะไรประมาณนี้แหละนะครับผม นี่นะครับในกลุ่ม ศิลปินตลกนะครับก็นำมาให้กับ เอฟ ซี ได้ รับชมกันนะครับผมก็ ตัวปูระดับตำนานนะครับทั้งนั้นเลยนะครับที่เอามาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันแบบยาวๆนะครับมาส่วนใหญ่จะเป็นตลกที่มีชื่อเสียงนะครับ ตลกไม่มีชื่อเสียงก็ มันก็มีหลายคนนะที่เก่งๆนะครับก็มีเดี๋ยวผมนำเสนออีกหนึ่งคนนะครับผม คนนี้ก็เก่งพอได้เนาะ นี่ครับผม ช้างซังเชิญยิ้มครับหนึ่งในทีมงาน ตลกคณะช้างซังเชิญยิ้มนี่แหละครับเป็นทั้งหัวหน้าทีมแล้วก็เป็นตัวปูด้วยเนาะอยู่กับทีมงาน ของพวกผมเองนะครับซึ่งก็ ปูเก่งนะครับความจำก็ดีนะครับช้างซังเชิญยิ้มนะครับเป็นตลกรุ่นใหม่นะครับก็ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี นะครับฝากทุกๆคนไว้ด้วยนะครับ อย่าลืม นะครับทีมงานพวกเรานะครับทีมงานช้างซังเชิญยิ้มพร้อมกับผมโจบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มนะครับก็อยู่ด้วยกันมานมนานหลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้วนะครับอ่ะโอเคขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ รับเกียรติเข้ามา ชมนะครับคลิปของผมนะครับคลิปนี้ยาวนะครับก็ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยนะครับผม เอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมคลิปนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีมีเงินใช้ครับฝาก Subscribe กดถูกใจ ให้พวกเราด้วยสวัสดีครับผม